หากท่านได้รับ แจ้งให้ย้ายไปปฏิบัติงานที่ใหม่ภายในสัปดาห์หน้า คำถามถามว่าท่านจะทำอย่างไร คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่เป็น คำถาม ที่หลายท่านครับ ต้องมาทบทวนครับว่าสิ่งที่ท่านทำกับสิ่งที่ท่านจะไปเจอในห้องสอบเนี่ย ท่านจะเลือกคำตอบในข้อไหนดี ตัวเลือกที่1บอกว่า รีบเก็บของแล้วก็ย้ายทันทีโดยไม่ต้องสนใจงานเก่า รู้ว่า1สัปดาห์นะมีเวลานะ1สัปดาห์1สัปดาห์คือ7วันนะครับท่านรู้ล่วงหน้า7วัน แล้วท่านจะทำยังไง ขอไข่บอกว่าส่งมอบงานที่ค้างอยู่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง พร้อมจัดทำเอกสารสรุป ในข้อคอควายบอกว่า ปล่อยให้งานเดิมสะดุดเพราะถือว่าไม่ใช่หน้าที่อีกต่อไป ข้ององูบอกว่า ขอเลื่อนการย้ายออกไปเอง ข้อนี้นะครับ หลักในการวิเคราะห์หาคำตอบเพื่อที่จะนำไปใช้ในห้องสอบแบบชัวร์ๆแม่นๆว่าท่านตอบข้อนี้ได้แน่ๆเนี่ย ท่าน ที่กำลังเตรียมตัวสอบ ในสายงานบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ยังใช้คำว่า ท่านจะต้องเข้ารับการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารเนี่ย ซึ่งเป็นการทดสอบถึงทักษะ เขาใช้คำว่าทดสอบนะครับไม่ใช่เป็นการสอบความรู้วิชาการนะโดยมีหลักการบอกว่า คนที่ เป็นคนที่ เก่ง ในวิชาการ อาจจะไม่ใช่คนที่ ทำงานเก่ง คนที่เก่งในเรื่องของความรู้สอบในวิชาการได้คะแนนดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานเก่งเขาจึงเอาวิธีการในการทดสอบสมรรถนะมาสอบ ท่านในรอบนี้ เอาหลักการนี้ไปครับว่าเมื่อท่านต้องย้ายหรือต้องเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน หลักประการที่1ครับก็คือการ จัดการงานที่ค้างอยู่ครับ การจัดการงานที่ค้างอยู่ ก็คือตรวจสอบงานในปัจจุบันแยกงานที่เสร็จสิ้นและก็งานที่อยู่ระหว่างของการดำเนินการ ทำสรุปรายงานความก้าวหน้า อันนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องทำประการที่1จากนั้นครับมีเวลาอยู่7วันเนี่ยนะครับ ท่านเขียนตามได้นะ2ส่งมอบงานครับ คำว่าส่งมอบงานเนี่ยคือจัดทำเอกสารทำแฟ้มงานอย่างเป็นระบบ ประสานงานกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ที่จะมารับช่วงต่อ พวกคายน้ำลายนะครับอธิบายขั้นตอนวิธีการ แล้วก็ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น นี่ประการที่2นะ ประการที่3ครับ เตรียมความพร้อมสำหรับ สถานที่ใหม่ คำว่าเตรียมความพร้อมสำหรับสถานที่ใหม่ท่านทำอย่างไร ก็ศึกษา บทบาทหน้าที่โครงสร้างงานที่ต้องไปปฏิบัติ เตรียมตัวในการเดินทางการปรับตัว กับเพื่อนร่วมงานใหม่ ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นข้าราชการอยู่แล้วนะครับท่านเปลี่ยนที่ทำงานท่านต้องไปร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่เนี่ย ท่านต้องปรับตัวเหมือนกันนะ มันก็มีวิธีการในการปรับตัวซึ่งจริงๆแล้วนะก็ไม่ต่างจากการ เริ่มต้นงานใหม่นั่นแหละ ใช่ครับก็มีการสื่อสาร อย่างสร้างสรรค์นะครับ คำว่าการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์เนี่ยคือแจ้งผู้บังคับบัญชาและก็เพื่อนร่วมงานด้วยความสุภาพนะครับแสดงถึงความตั้งใจว่า จะปฏิบัติหน้าที่ใหม่อย่างเต็มความสามารถ ตรงนี้ครับที่บ่งบอกถึงการมี ทัศนคติในเชิงบวก ซึ่งในการเรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนเนี่ยลูกก็บอกว่าเราต้องมีความรู้ ในระเบียบในข้อกฎหมายในกฎหมายในการจัดตั้ง เมื่อเรามีความรู้ในกฎหมายในการจัดตั้งเสร็จแล้ว เรา ต้องมี ทักษะ เราต้องมีประสบการณ์ มีทักษะมีประสบการณ์แล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งนะครับก็คือจะต้องมีทัศนคติ ผลงานการวิจัยชี้ชัด ได้ว่าผู้ที่มีทัศนคติในเชิงบวก จะเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ในเรื่องราวต่างๆมากกว่า คนที่มีทัศนคติในเชิงลบ คนที่คิดดีทำดีชีวิตก็จะมีแต่สิ่งดีๆครับ คนที่คิดไม่ดี ทำไม่ดีหรือคนที่คิดลบ ก็จะมีแต่สิ่งลบๆเข้ามาในชีวิต นี่คำตอบในข้อนี้ ท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับท่านสามารถที่จะพิมพ์ 41 backslash ช้อยที่ท่านเลือกแล้วก็ส่งกลับมา ในห้องแชทนะครับ ว่าท่าน คิดว่า ท่านควรที่จะ ตอบข้อไหนดี นะครับ คำตอบนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องตอบนะครับก็คือ ส่งมอบงานที่ค้างอยู่ นะแล้วก็ จะทำเอกสารสรุป ในข้อที่ 41 ให้ตอบข้อขอไข่ครับ ข้อต่อมา ก่อนย้ายไปทำงานที่ใหม่สิ่งไหนที่ควรทำเป็นอันดับแรก เมื่อกี้ได้หลักการแล้วนะ เมื่อกี้ได้หลักการแล้วว่าก่อนที่ท่านจะย้ายไปที่ทำงานใหม่เนี่ยท่านจะทำสิ่งไหนเป็นอันดับแรก เขาถามสิ่งที่จะทำเป็นอันดับแรกนะ เนี่ยกอไก่ศึกษาโครงสร้างหน่วยงานใหม่ ขอไข่ซื้ออุปกรณ์สำนักงานใหม่ บางท่านย้ายไปเนี่ยเอาเก้าอี้ไปด้วยนะ ตรวจสอบสรุปงานค้างที่หน่วยงานเดิมแจ้งเพื่อนสนิทให้ทราบ เอาข้อไหนดีข้อนี้ นะ คำตอบที่ดีที่สุดที่เป็นไปตามหลักการจริงๆแล้วมันมีอยู่2ตัวเลือกใช่ไหมระหว่างศึกษาโครงสร้าง งานใหม่ กับตรวจสอบ แล้วก็สรุปงานค้างที่หน่วยงานเดิม คำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เราไปแล้วจะได้ไม่ต้องกังวลเนี่ย ก็ควรที่จะเลือกวิธีการ ตรวจสอบแล้วก็สรุปงานที่ค้างของหน่วยงานเดิม ในข้อที่ 42 ตอบข้อขอควาย ข้อที่ 43 ครับ การสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานที่หน่วยงานเดิมก่อนย้ายเนี่ย ควรเป็นอย่างไร 1. กอไก่ครับไม่จำเป็นต้องแจ้งเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วท่านรู้ได้ไงว่าเขารู้ ถูกไหม ขอไข่ว่าแจ้งด้วยความสุภาพเปิดเผยและขอบคุณที่เคยร่วมงานจากกันด้วยดี คอควาย แจ้งแบบเป็นทางการอย่างเดียวไม่ต้องมีน้ำใจส่วนตัว งองูไม่ต้องแจ้งเพราะการย้ายเป็นเรื่องส่วนตัว วิธีการหนึ่งในการทำข้อสอบเนี่ยข้อไหนที่เราคิดว่าไม่ใช่คำตอบแน่ๆตัดทิ้งไปก่อน ไม่จำเป็นต้องแจ้งเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วอันนี้ ไม่ควรครับ ไม่ต้องแจ้งเพราะการย้ายไปเรื่องส่วนตัวนี้ตัดทิ้งไปครับ ก็มีอยู่2ตัวเลือกครับ แจ้งด้วยความสุภาพเปิดเผยขอบคุณที่เคยร่วมงานกับแจ้งแบบเป็นทางการอย่างเดียวไม่ต้องมีน้ำใจส่วนตัว คำตอบที่ดีที่สุดต้องเป็นข้อนี้ แจ้งด้วยความสุภาพเอาตามหลักการที่พิให้กันเมื่อตอนต้นคลิป จะใช้หลักการนี้นะครับแล้วก็เปิดเผยขอบคุณที่เคยร่วมงานมา ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งอย่างล้วนแต่ถูกกำหนดเอาไว้เป็นพรหมลิขิตมันมีเส้นด้ายที่เชื่อมโยงกันอยู่แบบนี้นะครับ ในข้อที่ 44 ครับ เมื่อไปถึงหน่วยงานใหม่นะเขาไปตามสเต็ปเลยนะเมื่อไปถึงหน่วยงานใหม่เนี่ย ท่านควรที่แสดงพฤติกรรมใดเพื่อปรับตัว กอไก่บอกเงียบ ไม่พูดกับใคร เงียบไม่พูดคุยกับใคร ขอไข่ว่าศึกษาวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็ทำงานร่วมกับทีมอย่างสุภาพ คอควายแสดงความเก่งทันทีครับ เพื่อให้ทุกคนยอมรับ ดีเด่นดังเนี่ย อันตรายนะ ดีเด่นดังเนี่ย ดีเด่นดังเนี่ยอันตรายนะครับ งองูรอให้ผู้บังคับบัญชาเรียกใช้งานอย่างเดียว คำว่ารอให้ผู้บังคับบัญชาเรียกใช้งานอย่างเดียวเนี่ยท่านไม่มีทักษะในการทำงานเชิงรุกอะ แต่ท่านต้อง ทำงานเชิงรุกบ้างนะครับ คำว่าทำงานเชิงรุกเนี่ยไม่ใช่ไปนั่งเก้าอี้นะ ลุกเดินไปโน่นไปนี่เนี่ยไปทำงานเชิงรุก คือทำงานเพื่อแสวงหางานทำ นะครับ ซึ่งคำตอบที่ดีที่สุดในข้อนี้เนี่ย ท่านควรที่จะไปศึกษา วัฒนธรรมขององค์กรแล้วก็ทำงานร่วมกับทีม อย่างสุภาพ 44 ตอบข้อขอไข่ 45 ในข้อที่ 45 ครับ หากงานใหม่ซับซ้อนและท่านไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยท่านจะทำอย่างไร หากงานใหม่ซับซ้อนและท่านไม่เคยทำมาก่อนท่านจะทำอย่างไรในข้อนี้ กอไก่ ปฏิเสธไม่ทำเพราะไม่ถนัด เราจะต้องไม่ปฏิเสธนะครับ ขอไข่ศึกษาหาข้อมูลปรึกษาผู้รู้วางแผนอย่างเป็นระบบ คอควายทำไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องมีแผน งองูโอนงานให้คนอื่นทำแทน ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องรับผิดชอบเลยโอนไปให้คนอื่นเขาทำในข้อนี้คำตอบต้องตอบข้อขอไข่ครับศึกษาหาความรู้ ข้อมูลนะครับวางแผนเป็นระบบ 45 ตอบข้อขอไข่ อีกสักข้อหนึ่งครับ กรณีที่หน่วยงานใหม่มีวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างจากเดิม ท่าน ควรทำอย่างไร ท่านที่ทำงานใหม่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างจากเดิมเนี่ยกอไก่พยายามเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ ขอไข่บังคับให้เพื่อนร่วมงานใหม่ทำตามแบบที่ตนเคยทำบังคับนะอันนี้ไม่ควรทำนะครับ คอควายทำตามใจตัวเองโดยไม่สนใจวัฒนธรรมใหม่อันนี้ก็ไม่ควรที่จะแสดงออกครับแยกตัวออกจากทีมอันนี้ไม่ใช่ละ นะ คำตอบที่ดีที่สุดนะครับในข้อที่46ตอบข้อ กอไก่นะครับ นี่คือตัวอย่าง ในข้อสอบสมรรถนะ ทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ความสามารถในการเป็นผู้นำ ความสามารถในการพัฒนาคนแล้วก็เรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์นะครับ ท่านกดติดตามช่องนี้เอาไว้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปกับพี่วุฒิและเพื่อนในทุกๆวันนะครับ และท่านสามารถที่จะ ติดตามข่าวสารการสอบ ตัวอย่างแนวข้อสอบสมรรถนะ สแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับมีตัวอย่างใบสมัครท่านกรอกก่อนกรอกแล้วก็วันที่3ถึง29ตุลาค่อยเอาไปลงในระบบและท่านเตรียมความพร้อมก่อนจะทำให้ท่าน ทำงานแบบมีแผนมีขั้นมีตอนมากยิ่งขึ้น เหมาะที่เป็น ผู้นำในยุคปัจจุบันนะครับ ที่ทำงานมีแบบที่เป็นการวางแผนในการทำงานสอดคล้องกับสมรรถนะนะครับ สอดคล้องกับสมรรถนะของท่านนะครับที่ต้องมีการ วางแผนในการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ